ริวใช้ NT Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก 600/600 490 บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง 30 เมษายน 2565 โทร 1888 NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
NT ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน digital payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน NTE Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล NT สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง NT โทรคมนาคมแห่งชาติ NT ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน digital payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน NTE Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล NT สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานให้ถวายภัตตาหารเพลและสิ่งของพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังประจำปี 2565 เป็นวันที่ 2 ณ วัดชัยชุมพลชนะสงคราม จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเวลา 10 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานให้ถวายภัตตาหารเพลและสิ่งของพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังประจำปี 2565 ณ จังหวัดกาญจนบุรีเป็นวันที่ 2 โดยมีนายชำนาญชื่นตารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเพลและสิ่งของพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังประจำปี 2565 เป็นวันที่ 2 และพระเทพปริยัติโสพลเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีและเจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธี นายชำนาญชื่นตารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับศีลต่อจากนั้นประธานในพิธีรับถวายภัตตาหารและสิ่งของพระราชทานแด่ประธานสงฆ์กรวดน้ำประสงค์อนุโมทนาถวายดิเรกประธานในพิธีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสนี้ได้ตั้งครัวพระราชทานณบริเวณภายในวัดที่สนามสอบโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยข้าราชการประชาชนร่วมถวายภัตตาหารและสิ่งของพระราชทานแด่พระภิกษุและสามเณรที่เหลือจนครบเป็นอันเสร็จพิธีทั้งนี้สำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวงได้ออกประกาศสนามหลวงแผนกบาลีเรื่องในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังประจำปี 2565 สำหรับจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ในส่วนภูมิภาคเปิดสอบระหว่างวันที่ 26-28 กุมภาพันธ์ 2565 ณ วัดชัยชุมพลชนะสงครามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นายเศรษฐวิทย์อัครกิจวราสกุลหรือโสเศรษฐวิทย์สมาชิกพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยทีมงานลงพื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลกลอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีพบนางสาวนงครานห้าวหาญอายุ 54 ปีผู้พิการและมีโรครุมเร้าหลายโรคเพื่อมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพหลังมีสมาชิกในกลุ่มไลน์เพื่อไทยประสานขอความช่วยเหลือเข้ามาในกลุ่มโสเศรษฐวิทย์สมาชิกพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่าได้รับการประสานจากสมาชิกกลุ่มไลน์เพื่อไทยกาญจนบุรีเขต 2 ขอความช่วยเหลือเข้ามาในกลุ่มว่ามีผู้พิการและมีโรคประจำตัวหลายโรคจึงได้ลงพื้นที่พร้อมทีมงานตรวจสอบเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือเมื่อมาถึงได้พบกับคุณป้านงครานเป็นผู้พิการแขนขาอ่อนแรงปวดข้อปวดกระดูกเคลื่อนไหวไม่สะดวกและยังมีโรคประจำตัวทั้งความดันไตเสื่อมระยะ 3 อีกทั้งไม่มีรายได้มีเพียงเบี้ยคนพิการเดือนละ800 บาทเวลาไปพบหมอแต่ละครั้งต้องจ้างรถเพื่อพาไปรักษาด้านคุณป้านงครานกล่าวทั้งน้ำตาว่าตนป่วยมานานหลายปีตอนนี้ได้มาอาศัยอยู่กับน้องสาวโดยน้องสาวได้แบ่งที่บางส่วนให้สร้างที่พักเพื่อได้อยู่เป็นสัดส่วนแต่ลำพังตนไม่มีรายได้นอกจากเงินเบี้ยคนพิการเดือนละ800 บาทซึ่งก็ต้องเก็บไว้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายต่อเดือนและเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปหาหมออีกทั้งน้องสาวเองก็ไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะมาช่วยตรงนี้ได้เพราะน้องสาวก็มีครอบครัวและมีภาระเช่นกันจึงอยากวอนขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือผู้ใจบุญเข้ามาช่วยเหลือในด้านอุปกรณ์ในการก่อสร้างที่พักให้กับตนโสเศรษฐวิทย์กล่าวเพิ่มเติมว่าได้มอบเงินจำนวน 3,000 บาทให้กับคุณป้านงครานเพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นและจะประสานกับทางทีมงานหาแนวทางในการช่วยเหลือคุณป้าต่อไปและเชื่อจะมีทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชนเข้ามาช่วยเหลือคุณป้าอย่างแน่นอน
เป็นผู้พิการนะครับ ปัจจุบันนี้อาศัยที่คนอื่นอยู่นะครับ แล้วก็อยู่ห่างไกลจากบ้านของน้องสาวนะครับ ก็ทำให้เกิด มีอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้กับคุณป้าแล้วก็ตัวของหลานสาว ซึ่งตอนนี้ก็ไปเฝ้าคุณป้าอยู่นะครับ ซึ่งก็ ทาง ญาติๆเนี่ยก็เป็นห่วงความปลอดภัยของคุณป้า แล้วก็อยากให้คุณป้าเนี่ย ย้ายนะครับ มาอยู่ใกล้ๆกันโดยที่ทางน้องสาวของคุณป้าเนี่ยจะสละที่บริเวณนี้นะครับ สร้างเป็น ที่พัก ให้กับคุณป้านะครับ เนื่องจากว่าคุณป้าเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ร่วมกับญาติๆคนอื่นในบ้านได้เนื่องจากว่าคุณป้าเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินไปเข้าห้องน้ำเองได้นะฮะคืออยู่ตรงไหนก็ต้องขับถ่ายตรงนั้นนะฮะซึ่งก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขลักษณะนะครับ แล้วก็ เรื่องของกลิ่นต่างๆ ดังนั้นแล้วเนี่ยทางญาติๆก็เลย อยากจะมอบที่ตรงนี้ให้คุณป้าได้อยู่อาศัยไปตลอดชีวิตนะครับ แต่ว่า ทางญาติๆเองเนี่ยก็ไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากพอที่จะช่วยคุณป้าในเรื่องของการสร้างบ้าน ในวันนี้ผมและทีมงานนะครับก็เลยมามอบเงินช่วยเหลือจำนวน 3,000 บาทนะครับให้กับคุณป้าในเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็ต่อจากนี้เนี่ยก็ทางประชาชนในละแวกใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ทางผู้นำชุมชนเนี่ยก็จะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันในการช่วยเหลือคุณป้าตรงนี้ครับ
แล้วก็มีไตเสื่อมระยะ3ตอนนี้ความดันสูง แล้วก็เป็นโรคปวดข้อตามข้อตามกระดูกค่ะ
ตอนนี้การดูแลรักษาก็คือญาติพี่น้องดูแลเราอยู่
น้องสาวคนนี้ดูแลพาไปหาหมอโรงพยาบาลก็หนูก็อยากจะได้
ครับน้องสาวดูแล
มีผู้ใจบุญมาช่วย เหลือค่าปลูกสร้างพวกอะไรนะทั้งที่อยู่ที่อาศัยของหนูนี่แหละเพราะหนูอยู่ตรงนู้นหนูก็ลำบากไงไกลคนดูแลอะไรเงี้ย ใช่ก็มีเงินเดือนคนพิการแค่เดือนละ800 800ก็ต้องกักเอาไว้ว่าเพื่อเข้าชมรมคนพิการกับคนแก่เอาไว้ก็ต้องกักไว้ค่าศพ อีกเดือนก็ประมาณ200-300อะที่ต้องอยู่ติดตัวไว้นั่นนะเวลาเข้ามาเก็บค่าศพเนี่ย
ครับ
นั่นก็เหลือก็ ใช้จ่ายมั่งอะไรมั่งพอไปหาหมอก็หลานสาวคนรองอ่ะจะส่ง ค่ารถให้อะไร
กิจกรรมปั่นจักรยานปั่นทางไกลตามรอยอารยธรรมทวารวดีภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และอารยธรรมทวารวดีได้เสร็จสิ้นกิจกรรมสนามที่ 3 จากจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณที่สนามหน้าวัดห้วยสะพานอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนายสมจินชาญกระบี่ผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษ 7ประธานในการมอบเหรียญสำหรับผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันจักรยานปั่นทางไกลตามรอยทวารวดีโดยมีอาจารย์สมพรปานโตประธานเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยการแสดงของผู้สูงอายุชมรมบ้านห้วยสะพานในชุดร้อยพรรษาและการแสดงกลองยาวของเด็กนักเรียนวัดห้วยสะพานให้การต้อนรับนักแข่งขันจักรยานปั่นทางไกลตามรอยทวารวดีกิจกรรมปั่นทางไกลตามรอยอารยธรรมทวารวดีจัดโดยองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนโดยสำนักงานพื้นที่พิเศษ 7 ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และอารยธรรมทวารวดีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเดินทางเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสร้างการรับรู้ของอารยธรรมทวารวดีเป็นที่รู้จักแก่บุคคลทั่วไปผ่านการเดินทางด้วยจักรยานตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างทางเลือกให้แก่นักท่องเที่ยวและเกิดเส้นทางการท่องเที่ยวโดยจักรยานในพื้นที่พิเศษ 7 และกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง 1 โดยการแข่งขันกำหนดจัดขึ้นทั้งหมด 3 เส้นทาง 3 จังหวัดได้แก่เส้นทางที่ 1 จังหวัดราชบุรีถึงจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 2 จังหวัดกาญจนบุรีถึงจังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 3 จังหวัดสุพรรณบุรี ถึงจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับความสนุกสนานในกิจกรรมเกมบนเส้นทางการปั่นพร้อมความรู้และความเพลิดเพลินของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นและสุขภาพในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่งกิจกรรมทั้งหมดเป็นไปตามมาตรการป้องกันและควบคุมการระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 โดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขในส่วนของผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันจักรยานปั่นทางไกลตามรอยทวารวดีสนามที่ 3 ในช่วงเช้าได้ทำพิธีเปิดการจัดกิจกรรมที่จังหวัดสุพรรณบุรีณวัดพระเขาศรีสันเพชรยาราม อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันจักรยานได้มุ่งหน้าสู่ณวัดสะลงเรืออำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีผ่านวัดทิพย์สุคนธารามอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีต่อจากนั้นผู้เข้าร่วมกิจกรรมมุ่งหน้าสู่ชุมชนบ้านห้วยสะพานอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณหวานหวานอรุณนภาพานิจรูนดาราสาวหน้าหวานเจ้าของฉายานางฟ้านักปั่นได้ร่วมปั่นกับนักปั่นจำนวนมากกว่า 400 คนในเส้นทางนี้ด้วยและเข้าสู่เส้นชัยมุ่งหน้าสู่ชุมชนบ้านห้วยสะพานอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอันเสร็จสิ้นกิจกรรม
ริวใช้ NT Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก 600 ทับ 600 490 บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง 30 เมษายน 2565 โทร 1888 NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
NT ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน digital payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน NTE Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล NT สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
เจ้าอาวาสวัดเหนือนำคณะมอบเครื่องอุปโภคบริโภคอุปกรณ์กีฬาให้เด็กๆกลางป่าทุ่งใหญ่พร้อมชวนสมทบทุนสร้างสะพานข้ามลำน้ำโรคีเพื่อใช้ประโยชน์ในฤดูน้ำป่าไหลหลากผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างวันที่ 24-25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพระกิติสุวัฒนาภรณ์หรือเจ้าคุณเพิ่มเจ้าอาวาสวัดเทวสังฆารามพระอารามหลวงวัดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนำคณะของพลตำรวจตรีกมลสันติกลั่นบุตรนายวสันต์สุนจิรัตน์กำนันตำบลช่องสะเดานายสมัทกรและนางจันจีราสะศรีนักธุรกิจชื่อดังชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมทั้งนายอเงินทองประธานชมรมศูนย์หงทองจังหวัดกาญจนบุรีนายเสกสรรนางชุติมาบุญมาและคณะจิตอาสาที่เป็นศิษยานุศิษย์อีกหลายกลุ่มเดินทางไปที่บ้านเกาะสะเดิงหมู่ที่ 3 ตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อร่วมกันนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคอุปกรณ์การเรียนและกีฬามอบให้แก่ชุมชนบ้านเกาะสะเดิงและโรงเรียนบ้านกองม่องทะห้องเรียนสาขาบ้านเกาะสะดึงนอกจากมอบสิ่งของดังกล่าวแล้วทางคณะยังได้ร่วมกันประกอบอาหารทั้งมื้อเย็นและมื้อเช้าให้กับทุกคนได้อิ่มหนำสำราญ ทำให้ผู้รับและผู้ให้ต่างก็มีความสุขกันเป็นอย่างมาก การเดินทางครั้งนี้มีนายอภิวรรณ ไซสังขะสินทิติ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ให้การต้อนรับสำหรับวัตถุประสงค์ที่พระกิติสุวัฒนาภรณ์หรือเจ้าคุณเพิ่มนำคณะเดินทางไปครั้งนี้ นอกจากจะมอบสิ่งของให้เด็กๆและชาวบ้านแล้ว ยังมีเป้าหมายหลักอยู่อีก 2 เป้าหมาย เป้าหมายแรกคือต้องการหาทุนมาสร้างสะพานข้ามลำห้วยโรคีที่ถูกทิ้งมานาน 5-6 ปี หากสร้างแล้วเสร็จจะทำให้ช่วงฤดูน้ำป่าไหลหลากชาวบ้านสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ทั้ง 6 หมู่บ้าน ของตำบลไล่โว่ที่ตั้งอยู่ภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกสำหรับงบประมาณที่ต้องใช้ในการสร้างสะพานอยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 200,000 บาท วัตถุประสงค์ที่ 2 คือหาทุนในการบูรณะซ่อมแซมอาคารเรียนโรงเรียนบ้านกองม่องทะ ห้องเรียนสาขาบ้านเกาะสะเดิง ให้มีความมั่นคงแข็งแรง เมื่อยามถึงฤดูฝนเด็กๆจะได้ไม่ลำบากในการเรียน ทั้งนี้หากประชาชนหรือศิษยานุศิษย์ท่านใดต้องการสมทบทุน สามารถร่วมสมทบทุนกับพระกิติสุวัฒนาภรณ์หรือเจ้าคุณเพิ่มได้ที่วัดเทวสังฆาราม พระอารามหลวงวัดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีได้ทุกวัน ทั้งนี้นายสมัทกรและนางจันจีราสะศรีนักธุรกิจชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่า หลังทราบข่าวจากไลน์กลุ่มเพื่อนสมาชิกศูนย์หงทองจังหวัดกาญจนบุรีตนกับภรรยาจึงเดินทางมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะต้องการมาร่วมทำบุญอีกทั้งถือโอกาสนี้มาเยี่ยมญาติที่ตำบลหนองขาวอำเภอท่าม่วงไปด้วย และจากการที่ได้สอบถามก็ทราบว่าการสร้างสะพานต้องใช้งบประมาณมากพอสมควร และหลังจากกลับไปถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตนก็จะไปเรียรายเงินจากกลุ่มเพื่อน ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะดำเนินการได้ แต่ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ไปถึงประชาชนชาวไทย รวมทั้งจังหวัดกาญจนบุรีให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดหาทุน คนละเล็กคนละน้อยเพราะเชื่อว่าการทำบุญหาทุนสร้างสะพานให้คนเดิน ทุกคนจะได้บุญกุศลครั้งใหญ่อีกทางหนึ่งด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากข้อมูลประวัติความเป็นมาพบว่าบ้านเกาะสะเดิงเป็นหมู่บ้านที่กลุ่มชาติพันธุ์ไทยกะเหรี่ยงตั้งบ้านเรือนมาตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช 2383 บ้านเกาะสะเดิงมีต้นไม้ชื่อต้นเกาะสะเดิงเป็นพันไม้ที่ขึ้นอยู่ริมห้วย รากยึดเกาะดินได้เป็นอย่างดี จึงให้ชื่อหมู่บ้านว่าเกาะสะเดิง ลักษณะหมู่บ้านเป็นชุมชนขนาดเล็กบนที่ราบริมฝั่งลำห้วยโรคีที่ไหลลัดเลาะตามซอกเขาสูงชันผ่านลงมาชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตอยู่คู่กับป่ามานานไม่มีการตัดไม้ทำลายป่าจนส่งผลให้ป่าไม้บริเวณที่ตั้งหมู่บ้านยังคงอุดมสมบูรณ์เป็นส่วนหนึ่งของป่ามรดกโลกอาณาเขตของหมู่บ้านทิศเหนือติดต่อกับบ้านที่ไร่ป้าตำบลไร่โวทิศใต้ติดต่อกับบ้านกองม่องทะและบ้านเสน่พ่อง ทิศตะวันตกติดต่อกับบ้านเสน่พ่องตำบลไร่โวทิศตะวันออกติดต่อกับผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกหมู่บ้านอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลไร่โว
สรรให้กับลูกบ้านทุกครัวเรือนนะครับ ให้ทุกคนได้รับให้มันเท่าเทียมกัน แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะขาดตกลงแล้วก็เราจะใช้ตัวอื่นมาทดแทน ก็ขอขอบคุณคณะจิตศรัทธาทั้งหลายที่มา ร่วมบริจาคร่วม เห็นความ ของเห็นประโยชน์ของชุมชนในที่นี้ว่าเรานี่อยู่ห่างไกลนะ แล้วก็เอาผมมากับ ใจเขาใจตาบ้านเนี่ยคำเลยแล้วเย่มาเบา บาช่างเดพอเดเธอเดชเนแต่นอแกนี่ก็เหรอนอนอใจเขาจะรอดูแต่ตัวอยู่เลยย่า แควคำนี้มาเบาอยู่เลยจองดูสารองโทบาลากูกาเดนะดูคุณมาเบาอยู่จากที่ต้องโทบาลา เบดู มีแต่ตาชั่วโมงโอตัวนอ ดาบายจาลากูกาเดนอโอซูโอคลสุมาบายลากูกาเดโอสมรส
แบ่งให้เท่ากันฮะแบ่งนี่คือการแบ่งกองนะฮะ <laughs> ใส่หม้อกันเลยครับ แบ่งเพื่อให้เท่ากันทุกบ้านนะฮะ เท่ากันทุกบ้าน แล้วก็เดี๋ยวก็จะวางปิ่นโตวางมาม่าวางเสื้อผ้า ให้แต่ละหมู่ให้แต่ละบ้านให้แต่ละบ้านแล้วก็หยิบกันไปหยิบกันไปใช้ประโยชน์กัน
มะเฟือง ไม่เลย เลี้ยงอะไรก็ทางนั้น
เดี๋ยวแทงเหรอ
ตรงกลางแล้ว อ่า ว่า อ่า อืม อ่า ปัจจัยตรงเนี้ยโยมถวายอันเนี้ยจะเอาไปสร้างใช่ไหมสร้างศูนย์เด็กเล็กให้
สะพานเอาศูนย์เด็กเล็กครับ
ไอ้นี้ไอ้ตรงเนี้ย
ครับ
ที่เอื้อมมันกับที่ที่ประโยมนอนเมื่อคืน
ครับ
เมื่อวานให้ไป30,000เลยตรงนี้
นะ ก็ตอนมาก็ร่วมกับทางเสกมา
นะฮะ ไอ้เจ้
10,000นะฮะ
โน่นไปสร้างสะพาน
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าผมกลับไปสุราษฎร์ถ้า ไปเรียอะไรได้ยังไงก็เดี๋ยวจะฝากเสก
อ่า อ่า
มาช่วยอาจารย์เพราะว่าเห็นแล้วว่าพัฒนา
อ่า อ่า คือตอนนี้เราจะทำสองอย่างคือทำสะพานกับเปลี่ยนสังกะสีกับก่ออิฐให้หลังนี้คือนี่
ครับ ครับครับ
ชุดห้องเด็กเล็ก
ครับ พัฒนาเต็มรูปแบบเลยฮะ หายากนะฮะอาจารย์
ครับแล้วโรงเรียนสร้างไว้แล้วนั่นแหละ
หายากนะ ครับ ครับหายากเลย
โดยเขาสร้างยากมากเลยคือผืนต้นแล้วโลนึงนะประมาณนี้
ครับ ครับครับ ต้องสาธุต้องสาธุเลยฮะสาธุเลย
ทำให้โรงเรียน ก็เลย ก็ทำเพื่อให้เด็ก
ครับครับครับ
เป็นแค่เด็กก็ทำให้เด็ก
ครับ
พอทำได้ก็ช่วยกัน
ครับ
พรรคเพื่อไทยรุกหนักจัดการประชุมเลือกตั้งตัวแทนพรรคเพื่อไทยประจำจังหวัดกาญจนบุรีเขตเลือกตั้งที่ 1 ภายหลังตัวแทนพรรคคนเก่าได้ลาออกไป ประธานคนใหม่ย้ำฝากเลือกครั้งนี้เลือกเพื่อไทยทั้ง 5 เขต เจ้าหน้าที่เฝ้าตรวจโควิด -19 ทุกคนก่อนเข้าไปใช้สิทธิ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลา 60 พรรษามหาราชจังหวัดกาญจนบุรีถนนปากแพรกตำบลบ้านใต้อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีพรรคเพื่อไทยจัดการประชุมเพื่อคัดเลือกตั้งตัวแทนพรรคเพื่อไทยประจำจังหวัดกาญจนบุรีเขตเลือกตั้งที่ 1 ภายหลังดร.วรสุดาสุขารมอดีตตัวแทนพรรคเพื่อไทยเขตเลือกตั้งที่ 1 ได้ลาออกไป และเพื่อให้การดำเนินกิจกรรมทางการเมืองต่อไปได้จึงต้องมีการเลือกตั้งตัวแทนพรรคขึ้นใหม่ซึ่งมีสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดกาญจนบุรีเขตเลือกตั้งที่ 1 เข้าร่วมประชุมจำนวน 55 คนโดยมีนายฤทธิรงค์แก่นจันทร์หัวหน้ากลุ่มงานสืบสวนสอบสวนกกต.กาญจนบุรีและพรรคการเมืองสื่อมวลชนให้ความสนใจร่วมสังเกตการณ์ตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองและกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้กำหนดให้ผู้ที่จะสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องเป็นผู้ที่พรรคการเมืองส่งสมัครและได้รับการสรรหาโดยถูกต้องตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองและในการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งกฎหมายกำหนดให้พรรคต้องมีสาขาหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดในเขตเลือกตั้งนั้นจึงจะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนั้นได้นอกจากนี้กฎหมายยังได้กำหนดว่าในการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคการเมืองต้องรับฟังความคิดเห็นของหัวหน้าสาขาพรรคตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดและสมาชิกที่เกี่ยวข้องด้วยพรรคเพื่อไทยจึงกำหนดให้มีการประชุมสมาชิกพรรคเพื่อแต่งตั้งตัวแทนพรรคเพื่อไทยประจำจังหวัดกาญจนบุรีเขตเลือกตั้งที่ 1 ขึ้นสำหรับการประชุมได้มีการกำหนดชื่อสำนักงานและที่ตั้งตัวแทนพรรคเพื่อไทยประจำจังหวัดใช้ชื่อว่าสำนักงานตัวแทนพรรคเพื่อไทยประจำจังหวัดกาญจนบุรีเขตเลือกตั้งที่ 1 เลขที่ 100/23 ซอยท่าน้ำถนนชัยชุมพลชนะสงครามตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีจากนั้นได้มีการเลือกตั้งตัวแทนพรรคเพื่อไทยประจำจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีสมาชิกพรรคเพื่อไทยจังหวัดกาญจนบุรีที่เข้าร่วมประชุมเสนอชื่อ2ท่านคือ นายวิมลประกอบชัยและนายปิยพงษ์เลาหะปิยกุลในที่ประชุมจึงได้เปิดให้สมาชิกลงคะแนนเลือกตั้งผลการเลือกตั้งนายวิมลประกอบชัยได้รับการเลือกตั้งเป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยประจำจังหวัดกาญจนบุรีเขตเลือกตั้งที่ 1 ด้วยคะแนน 32 คะแนน ชนะนายปิยพงษ์เลาหะปิยกุลที่ได้ 12 คะแนนขณะที่มีบัตรเสีย 11 คะแนนด้านนายวิมลประกอบชัยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวภายหลังได้รับเลือกตั้งเป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยประจำจังหวัดกาญจนบุรีเขตเลือกตั้งที่ 1 ว่าตนมีหน้าที่ที่จะสรรหาและรับรองผู้สมัครต่อไปซึ่งตนจะเป็นผู้ดำเนินการในฐานะตัวแทนพรรคเพื่อไทยประจำจังหวัดกาญจนบุรีเขตเลือกตั้งที่ 1 ส่วนผู้สมัครนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีความพร้อมและกล่าวทิ้งท้ายว่าฝากประชาชนชาวการเลือกตั้งครั้งหน้ากาเพื่อไทยไปทั้ง 5 เขตเพื่อไปตั้งรัฐบาลเพื่อประชาชนอยู่ดีกินดี
ท่านหนึ่งสอง อีกท่านหนึ่งครับอีกท่านหนึ่ง ขออีก3ท่านครับ
คณะกรรมการ3ท่าน ร่วมนับคะแนนนะครับ
คณะกรรมการด้วยกันตั้งไว้3
บัตรเสีย
บัตรเสีย
เบอร์หนึ่งครับ
บัตรดี
เบอร์หนึ่งครับ บัตรดีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งครับ เบอร์สองครับ หนึ่งครับ บัตรเสียครับ บัตรเสียครับ หนึ่งและสอง เบอร์สองครับ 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 เบอร์สองครับ
นะครับ แล้วก็ผู้แทนมี1คน ให้กาได้1คนก็ควรจะกาช่องเดียวคะแนนก็จะเป็นศูนย์และอีกอย่างหนึ่งกากบาทอย่าให้ล้นช่อง เรื่องเราได้เลือกตั้งตัวแทน
ชัยได้นับคะแนน จำนวน32คะแนนนะครับ ส่วนที่สองก็
ให้การสนับสนุน ให้ผมเป็น ตัวแทนพรรคเพื่อไทยประจำ เขตหนึ่งจังหวัดกาญนะครับของเรา ให้ ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งทุกคนนะครับฝากถึงพี่ถึงน้องถึงเพื่อนถึงญาติทุกคนนะครับ เลือกตั้งครั้งหน้ากาเพื่อไทยขอบคุณครับ การเลือกตั้งเป็นตัวแทน ตัวแทนเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยนะฮะผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องสรรหาและรับรองผู้สมัครต่อไป ซึ่ง คิดว่าไม่น่าใช่ผมนะครับเพราะว่าผมจะเป็น คนดำเนินการเป็นตัวแทนสาขาพรรค ส่วนผู้สมัครนั้น จะต้องเป็นอีกท่านหนึ่งซึ่งมีความพร้อมมากกว่าผมนะครับแต่ผมก็คือเพื่อไทย ฝากถึงทุกคนนะครับ
ริวใช้ NT Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก 600 ทับ 600 490 บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง 30 เมษายน 2565 โทร 1888 NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
NT ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน digital payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน NTE Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล NT สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034 512 144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
บ้านรักธานินปกป้องท่านรัก